อ่ะทีนี้เรามาดูกันครับว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ หลักๆเลยก็จะเป็นที่ผมแนะนำก็จะเป็นเสื้อน้ำนะครับ คือมอนในนี้มันจะมีก่อนจะถึงบอสนะครับมันจะมีสอง skill หลักๆ ก็คือ Frost Diver กับ Water Ball นะครับ ซึ่งตัว Frost Diver เนี่ยผมยอมแข็งนะครับ แต่ว่า Water Ball เนี่ยมันจะใช้กันหลายตัวครับผมก็เลยใส่เสื้อน้ำดีกว่า เพราะว่า Frost เนี่ยพอเราติด Frost เดี๋ยวมอนตีเรามันก็แตกครับ แต่ว่าไอ้เสื้อน้ำเนี่ยไอ้ Water Ball เนี่ยมันไม่ไม่แน่ใจว่าใช้เลเวลอะไรนะครับ แต่ว่ามันจะรัวมาก ถ้าโดนหลาย ๆ ตัวใช้พร้อมกันเนี่ยก็เราก็อาจจะแตกได้นะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นเสื้อน้ำดีกว่าครับ เป็นแต่ว่าเราจะมีเสื้อธาตุน้ำที่กัน Frost นะครับอันนั้นก็จะสุดยอดมากครับอ่านะครับพอดีผมมีบีช็อปด้วยก็จะสามารถแก้ Frost ได้นะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นเสื้อน้ำครับ แล้วก็ตัวยากันธาตุน้ำครับอ่าต้องเข้ามากดในนี้นะครับ ตอนแรกผมกดมาจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาปุ๊บยาหายครับเนี่ยหายแล้วตอนแรกก็งงว่าไม่โดน damage แรงนะครับ ปรากฏเอ้ายาธาตุหายครับ ต้องกดใหม่เปลืองตังค์อีก พวกยากันธาตุเนี่ยสามารถซื้อได้ที่มาแมกดามนะครับ หรือว่าที่ฟอนเทล่านะครับ ก็จะมีคนหามาขายอยู่นะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะครับเนี่ยครับบิชอปตอนแรกผมกดในบิชอปนะครับ แต่ว่าปรากฏพอเข้า map มาเนี่ยมัน reset ออกนะครับ ผมก็เลยต้องกดใหม่เกือบตายครับปุ๊บขอเร่ง speed นิดนึงอ่ะอันนี้กดใหม่แล้วครับเห็นไหมเราจะโดนตัว skill Water Ball เนี่ยเบาลงนะครับ skill ธาตุน้ำนะครับ แต่ว่าเราก็จะโดนมอนตีแรงเหมือนเดิมนะครับ ก็ค่อยๆเดินไปครับ อันนี้ไม่ต้องรีบ เพราะว่ามอนค่อนข้างโหด อันนี้ผมกดยากันธาตุแล้วครับปุ๊บปุ๊บก็เดินไปเรื่อยๆนะครับตาม map นี้ครับเนี่ยครับ ก็ในนี้แนะนำเป็นธนูธาตุลมนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีธนูธาตุลมก็สามารถใช้นี้ได้ครับ ใบธาตุลมก็จะเปลี่ยนอาวุธของเราเนี่ยเป็นธาตุลมนะครับ มันจะขึ้นเป็นรู้สึก สาม นาทีมั้งครับ ไม่แน่ใจปุ๊บพอมาถึงแล้วนะครับเนี่ยเราก็มาคุยกับ Yggdrasil เอ็น พี ซี นะครับ มันจะ summon ตัวไอ้ Nidhoggur Guardian ขึ้นมานะครับ เราต้องฆ่าให้หมดนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ตัว ซึ่งถ้าเราใช้ถ้าเราไม่รีบฆ่าเนี่ยมันจะเดินไปทั่ว map นะครับ เราต้องเดินตามหามันบางทีมันก็ใช้เวลานานเหมือนกัน ก็แนะนำว่าให้รีบพยายามหามันให้เจอแล้วก็ฆ่ามันให้ได้เร็วที่สุดนะครับมันจะเกิดบริเวณตรงกลางครับ เดินขึ้นขึ้นบนแล้วก็ลงล่าง ไม่ไกลจากที่เราคุยกับ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี มากนะครับ เราก็ข้ามไปเรื่อยๆครับ อันนี้เนี่ยพอดีผมกดไปธาตุลมนะครับ ผมก็จะตีตัว Ancient Tree เนี่ยไม่เข้า ก็เลยใส่เป็นตัวโป่ง Deviling แทนนะครับ ให้มันติด curse แล้วมันจะได้เดินตามเรายากๆนะครับแล้วก็นี่ผมพกตัว Pendant of Chaos มาด้วยนะครับ พอติด Chaos มันก็จะเดินมั่วไปหมดนะครับมันก็จะมาลุมเราลำบากขึ้นนะครับ นั่นก็เป็นข้อดีของตัวประดับอันนี้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ INT เราลบไป ห้า หน่วยนะครับ อันนี้ผมเริ่มหาตัวไม่เจอแล้วครับ ต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเสียเวลากับแบบนี้นะครับในการหาตัว Guardian นะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้มอนมันมาลุมเรานะครับ เพราะว่ามันตีเร็วครับ แล้วก็ skill Water Ball รัวๆเลยนะครับ ถ้าไม่มีถ้าถ้าไม่กดธาตุน้ำเนี่ยอาจจะยืนไม่ไหวได้นะครับพอเราฆ่าหมดเนี่ยมันจะประกาศว่า Nidhoggur Guardian ตายหมดแล้วครับ แล้วก็เดินไปข้างบนนะครับบริเวณน้ำตกเนี่ยมันจะมี warp เปิดขึ้นมาครับ ก็จะเข้ามา map ต่อไปนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเดินไปตามทางนี้ได้ครับ วันนี้เป็นทาง Google Map บอกว่าเป็นทางที่สั้นที่สุดแล้วนะครับ ในการไปหา Nidhoggur ครับเราก็ต้องอันนี้เบิกไอเทมที่ช่วยในการ drop ของกันหน่อยนะครับ ก็เป็นโบ่งที่แจกมาตอน GGT ได้รางวัลมาครับ มันจะเพิ่ม EXP ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม drop rate ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าปั๊มลูกกวาดเนี่ยมันจะแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งลูกกวาดก็หาซื้อไม่ได้นะครับ เขาบอกมันเอาไปแลกได้แต่ผมยังไม่เคยลอง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องฟาร์มจากมอนนะครับ ซึ่งก็เลเวลเรามันเกินที่จะไปฟาร์มแล้วนะครับ ในช่วงนี้มีซันต้าก็ได้มาเยอะหน่อยครับ แต่ยังไม่ได้ลองว่ามันปั๊มดีหรือเปล่านะส่วนใหญ่ผมจะโซโล่ตอนที่มันมีไอเทม boost การปั๊มมานะครับ เพราะว่าเล่น สอง จอบางทีมันก็ตาลายเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าไม่มีของ boost ปั๊มผมก็จะเล่นบีไว้ดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ buff ฟรีๆเยอะมากครับอย่างเนี่ยพวก Blessing เอ จี ไอ บวกอย่างละ สิบหก สิบห้า หน่วยอย่างเงี้ยครับคือเหมือนเรากดอาหารแพงๆชิ้นหนึ่งเลยนะครับว่าพวกฮิวอะไรเนี่ยจอกเกาะอย่างเงี้ยก็เหมือนเราใส่คอร์สนะครับก็คือเหมือนเราได้ไอเทมฟรีๆมาหลายชิ้นนะครับ การมีบิชอปมาด้วยนะครับ มันเป็นข้อดี แล้วก็ผมแนะนำให้กดกดกัมนะครับพอดีผมกัมหมด แล้วไม่อยากเจอเติมเงินซื้อก็เลยใช้ของฟรีที่เขาแจกมาครับกัมฟรีไม่รู้จะ work หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับอ่ะ เนี่ยบอสมันจะเกิดตรงกลางครับแล้วก็มันจะใช้ทำให้เราติด curse บ่อยเพราะนั้นเนี่ยเราควรมีน้ำมนต์พกติดตัวด้วยครับผมก็ไปไถมาจากบิชอปนะครับตัวน้ำมนต์มันจะแก้อาการอาการ curse ได้นะครับการ curse ก็คือเนี่ยครับที่เป็นเงาแดงๆติดที่บนตัวเราเราจะเดินช้านะครับก็เหมือนชีวิตจริงนะครับน้ำมนต์มันช่วยแก้คำสาปตัวมอนเนี่ยบางทีไอ้ภาพที่มันแสดงกับตำแหน่งมันไม่ตรงกันนะครับเราต้องเล็งดีๆไม่งั้นจะซีเวียว่าวนะครับเพราะบางทีมันมาอยู่ใกล้ๆเราแต่ว่าจุดจริงๆมันอยู่ตรงโน้นครับถ้าจะดูไปเรื่อยๆจะเห็นว่าบางช่วงที่ผมลง skill ซีเวียไม่โดนนะครับเพราะว่ามันโดนมอนมันหลอกตานะครับแล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเราฆ่าบอสได้ไม่ทันเวลาเนี่ยเราจะโดน warp มาที่ห้องอันนี้ก็เป็นมุมขวาบนใช่ไหมครับ สีเขียวปุ๊บมันจะขึ้นเป็นตัวติดพิษเห็นไหมครับเมื่อกี้ผมก็เลยต้องกดยาแก้พิษตอนนี้บิชอปลืมกดไม่มียาเขียวนะครับก็ต้องทนติดพิษไปครับอ่าบอกครับว่ามาห้องนี้เนี่ยเราต้องเคลียร์มอนให้หมดนะครับประตูมันถึงจะเปิดไม่งั้นเนี่ยเราจะเดินออกไม่ได้ก็ต้องรีบเคลียร์ให้เสร็จครับเพราะว่าไม่เดี๋ยวโดนตีตายปุ๊บเราก็เดินไปตรงกลางครับเพื่อไปฆ่าไปสู้กับบอสต่อนะครับแล้วก็เอาบิชอปมายืนแอบตรงนี้ครับมันจะได้ตีไม่ได้นะครับก็บอสมันก็จะชอบเดินไปเรื่อยๆครับเราก็ต้องพยายามหามันให้เจอครับแล้วนี่มา test ประดับ Magnum Break เลยครับปกติเนี่ยถ้าเป็นอาชีพอื่นที่เขาจบบอสเร็วๆเนี่ยก็แค่รอบเดียวก็ฆ่าบอสได้แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าพอดี <laughs> ผมจบบอสในรอบเดียวไม่ได้ก็ยังโดนทีนี้เนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งครับทีเท่าไหร่บอสก็ไม่ตายครับเลือดมันเต็มตลอดปรากฏว่ามันจะคล้ายๆตัวบาโฟเมตในบาโฟยักษ์ครับมันจะมี skill หนึ่งที่ heal ตัวเองเต็มไล่แล้ว heal ตัวเองเต็มนะครับซึ่งมันจะไล่ skill นั้นเนี่ยค่อนข้างนานแล้วก็สามารถ spell break ได้นะครับเพราะครั้งก่อนเนี่ยผมหัวร้อนมากครับพอดีพกเว้นสองมาด้วยแล้วตีเท่าไหร่สองมาแม่งเลือดเต็มนะครับรอบนี้ก็เลยลองใช้ spell break ดูครับปรากฏว่า work เนี่ยมันจะมีจังหวะที่บอสมันไล่ heal ให้กับตัวเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคือมันจะไล่ค่อนข้างช้านะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันกำลังจะ heal ตัวเองตอนนั้นเนี่ยให้เรารีบเปลี่ยนไปกำไลเนี่ยจริงๆปกติเนี่ยอย่างมากก็สองรอบนะครับผมก็จะปิดบอสได้นะแต่นี่อันนี้ก็คือมันเริ่มแปลว่าช่วงที่เราเข้ามาในห้องนี้เนี่ยมันแอบ heal ตัวเองแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบต่อไปเนี่ยผมผมก็เลยสลับไปใส่กำไล spell break แทนนะครับโดยของ Nidhoggur มันจะมีหลาย skill นะครับที่เราสามารถ spell break ได้เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูนะครับบอสมันแสบนะครับเพราะว่ารอบนี้ damage ผมจะเยอะกว่าครั้งก่อนครับเพราะว่ามี Magnum Break ด้วยแต่ว่า ไม่ตายสักทีครับตรงนั้นก็เลยนึกขึ้นได้ว่าที่บาโฟยักษ์เนี่ยตอนลงกับเพื่อนก็จะมีอารมณ์แบบนี้เหมือนกันว่าบาโฟเวลามันไล่ skill ที่ไล่นานๆเต็มเนี่ยเสร็จเนี่ยมันจะ heal ตัวเองเหมือน reset ใหม่นะครับเลือดก็จะเต็มนะครับลงดอกละ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน นี่ก็เท่าไหร่ครับสามแสนกว่านะครับสิบครั้งมันควรจะตายได้แล้วนะครับปกติอืมอันนี้เราโดน dispel ไปแล้วนะครับเกลี้ยงวิธีการง่ายๆก็คือเราซีเวียแล้วก็ถอยนะครับแล้วก็ถ้าเรามีตัวที่ทำให้มอนติด curse เนี่ยก็ค่อนข้างดีเพราะว่าลูกเนี่ยมันค่อนข้างโหดเหมือนกันครับเวลามันลุมเราเนี่ยก็เจ็บเหมือนกันเราก็เลยทำให้มันการไปก่อนนะครับติดคำสาปไปก่อนมันจะเดินช้าๆครับอ่าเนี่ยรอบที่สามนะครับห้องนี้ติดหลับนะครับเห็นไหมเนี่ยบีก็จะหลับหลับเนี่ยแก้ได้โดยการทำ เอ จี ไอ ให้รวมได้ร้อยนะครับเราก็จะหลับยิ่ง เอ จี ไอ เราเยอะๆเราจะหลับถ้าติดก็ติดแป๊บเดียวครับเอาใหม่ไม่เอาบีออกมาแล้วครับให้มันยืนอยู่ในนั้นแหละครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเราโดน warp เข้าไปมันก็จะตามเราไปอยู่ดีครับรอบที่สามนะครับอันนี้เริ่มหัวร้อนหน่อยๆแล้วครับอ่ายิงเสร็จเราถอยครับยิงเสร็จเราถอยมันก็จะตามเราได้ไม่กี่ช่องนะครับติด curse ปุ๊บเราก็กดน้ำมนต์นะครับมันก็จะหายมันจะใช้ใส่เราค่อนข้างบ่อยยิ่งถ้ามีกดยากันไฟด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าไอ้ตัวลูกน้องเนี่ยมันสามารถโจมตีเป็นธาตุไฟได้ครับมันก็พอมันใส่ใส่ skill ใส่เราพร้อมๆกันก็เจ็บเหมือนกันครับนะครับไม่ยอมตายสักทีนะครับดื้อด้านมากผมก็ยังไม่ spell break สักทีนะครับรอบที่สี่ครับนี่ไม่ไหวแล้วครับรอบนี้ก็เคลียร์มอนได้หมดนะครับอันนี้มาห้องซ้ายบนนะครับรู้สึกจะติด frost นะครับเนี่ยสังเกตว่าคริสตัลมันจะเป็นสีฟ้านะครับก็จะติด frost เราก็พอบีมาก็บับแล้วก็ทิ้งไว้ในห้องเหมือนเดิมก็ได้ครับมาสลับเป็นกำไล spell break แล้วครับอันนี้เนี่ยผมใส่การ์ดโฮลองไว้ด้วยนะครับมันก็จะสามารถใช้ skill ไซส์เลเวลหนึ่งได้ก็ดีนะครับเมื่อก่อนใช้เดิน quest ที่โอดิน Temple นะครับก็ช่วยในการขุดมอนขึ้นมาได้ครับ นี่ครับอันนี้เราลงซีเวียเสร็จเราก็รอ spell break อย่างเดียวนะครับไล่เวทดีนัก spell break แม่งเลยครับเนี่ยมันจะ dis ได้ไอ้ spell break ได้หลายหลาย skill อยู่นะครับเนี่ยอันนี้อันนี้มันจะ heal ตัวเองครับเราต้อง spell break ครับพอมันเริ่มล่องหนเนี่ยแปลว่ามันใกล้จะตายแล้วครับจริงๆก็มี skill ไซส์ครับแต่ว่าไม่ได้เอาขึ้นมาเพราะว่ามัวแต่เดินหลบมอนอยู่ครับเพราะว่าการ spell break มันจะได้ damage ด้วยนะครับบาง skill ที่มันมี damage แรงๆเนี่ยมันจะสะท้อนไปใส่บอสแรงด้วยครับนึกออกเวลาเรากำลังไล่เวทแล้วโดนขัดอย่างเงี้ยครับธาตุไฟมันจะเข้าแทรกนะครับโอเคครับครั้งนี้เกลือนะครับไม่ได้อะไรก็มีประมาณนี้ครับเทคนิคในการลงดัน Nidhoggur นะครับส่วนใหญ่ถ้าโชคดีก็จะได้ buff มังกรนะครับแต่รอบนี้ผมเกลือครับได้มาแค่โอ purple box ครับก็ มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอบหน้าพาไปลง dungeon ไหนกันต่อก็รอติดตามชมกันนะครับขอบคุณครับ